พวกเขาจัดการเหยื่ออย่างรวดเร็วผ่าตัดเนื้อแบ่งเท่าๆกันหนังและกระดูกนำกลับหมู่บ้าน ไปแปรรูปขณะที่ฝูงสุนัขล่าเนื้อ ได้รางวัลเป็นเนื้อสดบนทางกลับกลุ่มเล่าเรื่องขำขันแบ่งปันประสบการณ์เพื่อให้การล่าครั้งหน้าดีขึ้นเช่นวิธีจำแนกร่องรอยกิ้งก่าจากกลิ่นเหม็นเฉพาะตัวหรือเสียงเคลื่อนไหว ในยามค่ำคืนการล่าไม่ใช่แค่หาอาหารหรือทรัพยากรแต่เป็นการเชื่อมโยงกลุ่มชายชะกันเสริมสร้างสุขภาพและทักษะการเอาชีวิตรอดในป่าดิบอันโหดร้ายเมื่อกลับถึงหมู่บ้าน ตอนพระอาทิตย์อัสดงชุมชนทั้งหมดต้อนรับด้วยงานเลี้ยงใหญ่เนื้อ กิ้งก่าย่างหอมกรุ่นร่วมกับเหล้าข้าวทำเองทุกคนร้องเพลง และเล่าเรื่องจนดึกดื่น การเดินทางแบบนี้เกิดขึ้น ตามฤดูกาลเมื่อกิ้งก่ามากขึ้นช่วยให้หมู่บ้านรักษาประเพณีการล่าอย่างยั่งยืนไม่ฟุ่มเฟือยเพื่อป้องกันการสูญพันธุ์อย่างไรก็ตาม ในยุคสมัยใหม่ กลุ่มต้องเผชิญกฎหมายคุ้มครองสัตว์ป่าพวกเขาล่าเฉพาะพอใช้และหลีกเลี่ยงเขตห้ามพร้อมสอนลูกหลานเรื่องอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมฝูงสุนัขล่าเนื้อเพื่อนซื่อสัตย์ได้รับการดูแลอย่างดีหลังแต่ละทริปด้วยอาหารโภชนาการสูงและตรวจบาดแผลพวกมันคือปัจจัยชี้ขาดความสำเร็จลุงเล สิมักกล่าวว่าการล่ากิ้งก่าไม่ใช่การพิชิตธรรมชาติ แต่เป็นการอยู่ร่วมกันเรียนรู้การเคารพ และปรับตัวกลุ่มชายฉกรรจ์นี้คือตัวแทนวิถีชีวิตโบราณที่มนุษย์ และสัตว์อยู่ร่วมในวงจรธรรมชาติ เต็มไปด้วยความเสี่ยงแต่ก็มีรางวัลอันยิ่งใหญ่ เรื่องราวของพวกเขาลือไปหลายชั่วอายุคนสร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชนรุ่นใหม่ เข้าร่วมเรียนรู้จากความผิดพลาดและความสำเร็จ ในป่าเสียงลมพัดใบไม้เสียงนกร้องและสายธารไหลริน ดังเป็นบทเพลงประกอบการผจญภัย ที่ซึ่งก้าวเท้าแต่ละก้าวคือบททดสอบกิ้งก่าขนาดใหญ่ด้วยพลังชีวิตดุเดือดคือคู่ต่อสู้ที่คู่ควรต้องการการประสานงานสมบูรณ์แบบระหว่างคนและหมาครั้งหนึ่งกลุ่มเคยเจอฝูงกิ้งก่าใกล้แม่น้ำใหญ่พวกมันว่ายน้ำดั่งจระเข้ทำให้สุนัขล่าเนื้อถอยรอจังหวะพวกเขาใช้ไฟไล่สร้างควันมัวมึนทำให้สัตว์ตื่นตระหนกแล้วจึงบุกจับเทคนิคเหล่านี้ถ่ายทอดด้วยวาจาไม่มีตำราเพียงจากประสบการณ์จริงหลังแต่ละทริปกลุ่มพักผ่อนหลายวันเพื่อฟื้นฟูซ่อมอุปกรณ์ และฝึกสุนัขตัวใหม่ลูกหมาเรียนรู้ตั้งแต่เด็กฝึกดมกลิ่น กัดจับโดยไม่บาดเจ็บหนักชีวิตของพวกเขาหมุนรอบป่าโดยกิ้งก่าเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังและความอดทนแม้เวลาจะผ่านไปประเพณีนี้ยังคงอยู่ตวนใจว่ามนุษย์ไม่อาจแยกจากธรรมชาติและเช่นนั้นกลุ่มชายฉกรรจ์กับฝูงสุนัขล่าเนื้อยังคงเดินทางต่อไปสำรวจความลับของป่าลึกล่ากิ้งก่าขนาดใหญ่เพื่อความอยู่รอดและสืบทอดมรดกวัฒนธรรม ในป่าดิบชื้นอันกว้างใหญ่ไพศาลของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ซึ่งต้นไม้โบราณสูงตระหง่านปกคลุมท้องฟ้าเอาไว้อย่างมิดชิดมีกลุ่มชายฉกรรจ์ที่แข็งแกร่งกล้ามเนื้อเหล็กไหลกว้างผิวหนังสีน้ำผึ้งไม่เกรียมจากแดดร้อนและฝนตกหนักในหลายฤดูกาลกำลังเตรียมตัวสำหรับการล่าสัตว์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดการล่ากิ้งก่าขนาดใหญ่สัตว์เลื้อยคลานยักษ์ย้ายที่มีเกล็ดแข็งดังเกราะเหล็ก และพลังอำนาจน่าสะพรึงกลัวกลุ่มนี้มีสมาชิกประมาณสิบสองคนนำโดยลุงเลิศชายชราวัยเก้าสิบสองปีที่ผมขาวโพลนและดวงตาคมกริบดังเหยี่ยวเขาคือผู้ถ่ายทอดวิชาการ ล่าสัตว์จากบรรพบุรุษสู่ลูกหลานหนุ่มสาวในหมู่บ้านด้านข้างพวกเขาคือฝูงสุนัขล่าเนื้อสามสิบตัวพันสุนัขพื้นเมืองที่ฝึกฝนมาอย่างพิถีพิถัน เพื่อติดตามและโจมตีสัตว์เลื้อยคลานยักษ์ย้ายขนสั้นสีน้ำตาลทองกล้ามเนื้อแน่นดุร้ายและจมูกไวที่สามารถดมกลิ่นกิ้งก่าจากระยะทางหลายกิโลเมตรตอนรุ่งสางที่หมอกหนายังปกคลุมพื้นดินเปียกชุ่มกลุ่มเริ่มต้นการเดินทางจากหมู่บ้านเล็กๆริมขอบป่าพกพากับมีดคัตเตอร์ทำจากไม้ไผ่ แก่ที่แหลมคมกริบตาข่ายจับปลาที่ดัดแปลงมาเป็นกับดักสัตว์ใหญ่และเสบียงแห้งอย่างเนื้อรมควันกับน้ำจากลำธารใส คำสั่งทางเดินสู่ป่าขรุขระเต็มไปด้วยพุ่มไม้หนามและรากไม้บิดเบี้ยวแต่กลุ่มชายฉกรรจ์เคลื่อนไหวอย่างคล่องแคล่วหลีกเลี่ยงการรบกวนสัตว์อื่นๆ เช่นลิงป่าช้างป่าหรืองูพิษฝูงสุนัขล่าเนื้อวิ่งนำหน้าหูตั้งชันจมูกสูดดมไม่หยุดยั้งพวกมันเห่าดังลั่นเมื่อพบร่องรอย รอยขูดบนลำต้นต้นไม้หรืออุจจาระกิ้งก่าที่ยังอุ่นๆกิ้งก่าขนาดใหญ่หรือเวรนสวโทในภาษาละตินคือสัตว์เลื้อยคลานยักษ์ย้ายที่ยาวได้ถึงสามเมตรน้ำหนักนับสิบกิโลกรัมอาศัยอยู่ในหนองน้ำแม่น้ำ และป่ารกทึบมีความสามารถในการว่ายน้ำ และปีนป่ายที่ยอดเยี่ยมทำให้การล่ากลายเป็นความท้าทายและอันตรายยิ่งนักกลุ่มชายฉกรรจ์รู้ดีถึงเรื่องนี้เพราะเคยมีครั้งหนึ่งที่กิ้งก่ายักษ์ย้ายโตกลับมาทำร้ายใช้หางฟาดแรงจนนักล่าคนหนึ่งบาดเจ็บสาหัสพวกเขาพูดคุยกันขณะพักริมลำธารเล่าเรื่องการล่าสำเร็จ ในอดีตเมื่อเคยจับกิ้งก่ามีที่กำลังปกป้องรังไข่เนื้อของมันเหนียวและอร่อยนัก งอเอาไปทำกลองหรือกระเป๋าเล็บทำเครื่องรางป้องกันภัยระหว่างทางดวงอาทิตย์ค่อยๆสูงขึ้นแสงแดดลอดผ่านใบไม้สาดส่องลงพื้นดิน เป็นลายฉลุกลุ่มมาถึงบริเวณหนองน้ำที่กิ้งก่าชอบหลบซ่อนฝูงสุนัขล่าเนื้อตื่นเต้นยิ่งขึ้นพวกมันวิ่งวงเวียนและเห่าคำรามดังลั่นสัญญาว่าพบเป้าหมายแล้วลุงเลิศส่งสัญญาณให้เงียบทุกคนกระจายตัวเป็นวงกลมถือหอกเตรียมพร้อมขณะที่ปล่อยสุนัขล่าเนื้อให้ไล่ล่ากิ้งก่าขนาดใหญ่ออกมาจากพุ่มไม้อย่างกระทันหันร่างกายมหึ มาปกคลุม ด้วยเกล็ดประกายระยิบระยับใต้แสงแดดมันเคลื่อนไหวรวดเร็วบนพื้นดินชุ่มมน รำลิ้นยื่นออกมาสำรวจอากาศฝูงสุนัขพุ่งเข้าใส่กัดขาและหางของมันทำให้มันหันกลับมาสวนด้วยการฟาดหางอย่างรุนแรงสุนัขตัวหนึ่งกระเด็นลอยแต่ลุกขึ้นสู้ต่อทันทีกลุ่มชายฉกรรจ์ตะโกนดังเพื่อสนับสนุนขว้างหินและแทงหอกจากระยะไกลเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจไม่ให้มันหนีลงน้ำได้การล่าดำเนินไปหลายชั่วโมงเหงื่อโชกโชนบนใบหน้าของนักล่าลมหายใจถี่รัวแต่ความเพียรของพวกเขาถูกตอบแทนเมื่อกิ้งก่าอ่อนแรงลงถูกสุนัขกัดขย้ำและหอกแทงโดยจุดอ่อนในที่สุดสัตว์ร้ายล้มลงกลุ่มโห่ร้องดีใจแต่ไม่ลืมสวดมนต์ให้วิญญาณของมันตามประเพณี ท้องถิ่นเพื่อแสดงความเคารพต่อธรรมชาติ